นี่แหละชีวิตไอ้เต้ยอ่ะ
มันมาอีก
ไม่ทำหายเลยวันๆนึงอ่ะ
รักเจ้าหมื่นปี
มันมากับ
ยินดีต้อนรับ
มาพร้อมเพลง
เฮ้ยวันนี้ มีอะไรไปกับแก้ม มีอะไรไปกับแก้ม ไอ
หมูย่างไก่ย่าง
้
เออมันต้องอย่างนี้
เอ
รักกันหมื่นปี
๊
สงกรานต์ไปไหน
ไปไหนล่ะก็อยู่กันที่ชอบที่ชอบก็อยู่กันที่นี่แหละ
เขาเรียกอะไรตานีอะไรนะ
ตานีสเตเดียม
ตานีสเตเดียม
นี่ กับแก้มวันสงกรานต์ของเรานะฮะ กุ้งเบคอนอบวุ้นเส้น
ไหนดู
กับกินกับเหล้าข้าวกินกับเกลือ
<laughs> กับแก้มดีกว่าข้าวอีกกับข้าวอีก
อันนี้ไส้ย่างนะฮะ
ใส่ทอด เฮ้ยทำไมห่งกันเล่า
กลับไปตอนเช้าไอ้เหี้ยเอ้ยกินน้ำพริกไร้น้ำปลากับข้าว
<laughs>
ทางนี้มีความสุขจัง เมื่อคืนคนเยอะกว่านี้นะ
อืม
นี่ดู ไส้ย่าง
เป็นไง ไส้ย่างอะไรไส้ทอด
เหรอ
เออตอนมาบอก
เออ
ดูครับ เป็นคนเหนียวอ่ะ
โคตรเหนียวเลยไง
พ่อค้าบอกว่าไม่เหนียวได้ไงค้างคืน
เฮ้ย
อันนี้ไม่ได้ฉ่ำนะเริ่มบูด
เออ
เป็นเมือกไง
<laughs> เป็นไง
กินข้าวเหรอ
หมด เออไม่ต้องกินแล้ว
นี่นะ
อันนี้ยำหอย นางรม กินแล้วมีอารมณ์ <laughs>
ไม่ค่อยถนัด มาดูนี่ดีกว่าเพื่อนผมทำรอไว้
กูจะลุกยังไง อะไร <laughs> หลบทำไม
มึงจะเล่าทำเหี้ยอะไร
นี่ฮะมาดูใกล้ๆนี่คือเฉาก๊วยปิ้งนะฮะ
อะไรนะเฉาก๊วย
เห็นดำๆนี่ฮะ
<laughs>
เฉาก๊วยนะเฉาก๊วย
อ๋อมันคือเฉาก๊วยใช่ไหม
นี่ดำๆนี้ไม่ได้ไหมนะ มันคือเฉาก๊วย
อ๋อ
อันนี้หมักสูตรพิเศษ
เฉาก๊วยปิ้ง
อันนี้ก็ไปไหนไม่ได้เมียด่า
<laughs>
มึงก็พูดสิโยตา
เป็นไรเป็นคนกลัวเมียเหมือนเต้ยเลย
สนุกสนานวันนี้ประชากรน้อย
อืม
พรุ่งนี้ก็ขับรถปลอดภัย
เขาบอกสงกรานต์ดีนะ
สงกรานต์ดี
ฮะ
สงกรานต์ดี
ปีนี้เหรอ
ปล่อยน้ำใส่ที่ไหนก็ได้ไม่มีใครว่า
นั่นนะ
เอ้ย <laughs> ไอ้เต้ยจะยิ้มทำไม
ไปทาง18บวกซะแล้วไง
<laughs>
สวัสดีวันปีใหม่ไทยครับผม ยังไงก็คอมเมนต์มาสวัสดีผมด้วย คิดซะว่าผมเป็นพระองค์หนึ่งก็ได้
<laughs>